สวัสดีครับ วันนี้โอเทนเจ้าเดิมมาอีกแล้วนะครับผม ผมจะมา review Batman Kotobukiya seventy-five Year Anniversary by Bob Kane นะครับ ที่นี่ครับ DC Universe Club ที วี ก่อนที่ผมจะมาพูดถึงกล่องนี้นะครับ ก็ต้องพูดถึงความเป็นมาก่อนว่า Origin ของมันเนี่ยคืออะไรนะครับ ก็ต้องเท้าความไปประมาณปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบแปด นะครับ ซึ่งเป็นปีแรกเนี่ยในการจำหน่าย Action Comics เล่มที่หนึ่งนะครับ ก็เป็นเล่มแรกที่ซูเปอร์แมนปรากฏตัวทาง ดี ซี นะครับ เขาต้องการตัวละครตัวที่สอง ที่จะมาดังควบคู่กับซูเปอร์แมน ทางบรรณาธิการครับวินซูลิแวนเนี่ย ก็เลยไปบอกพนักงานคนหนึ่งนะครับที่ชื่อว่า Bob Kane เนี่ยบอกว่า เอ๊ะ นายช่วยมาคิดตัวละครให้ฉันหน่อยอีกตัวหนึ่งที่สามารถดังเทียบเท่ากับซูเปอร์แมนได้ อ่า Bob Kane ก็เก็บไปเป็นการบ้าน เขาก็นึกถึงตัวละครในวัยเด็กนะครับ หน้ากากโซโรนะครับ จากหนังเรื่อง The Mask of Zorro นะครับ เป็นฉบับหนังในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ ที่ด็อกการ์ฟาแบงค์เล่นนะครับ อันนั้นก็จะเป็นแรงบันดาลใจหลักของเขานะครับ บวกกับหนังเรื่อง The Bat ครับ แล้วก็หนังอีกเรื่องหนึ่งที่ชื่อว่า The Bat Whisperer นะครับ ก็เป็นเกี่ยวกับค้างคาว แล้วก็ผนวกกับเครื่องร่อนของดาวินชีนะครับ ที่เป็นปีกใหญ่ๆ คล้ายๆปีกนก แล้วก็มีรอยหยักๆนิดนึงคล้ายๆค้างคาว เขาก็คิดตัวละครมาในชื่อว่า Batman นะครับ ดีไซน์ออกมาและอันแรกคืออันนี้ครับ ก็จะเห็นว่ามันก็เป็นตัวละครธรรมดาคนหนึ่งที่มีใส่ชุดและรูปสีแดง มีหน้ากากโดมิโนแล้วก็ปีกอันใหญ่ๆอันหนึ่งนะครับ แต่เขาเนี่ยไม่ค่อยมั่นใจว่าดีไซน์เนี่ยมันจะผ่านหรือเปล่านะ ก็เลยไปให้รุ่นพี่นะครับคนหนึ่งมาช่วยดูหน่อยว่าแบบเนี้ยโอเคละ รุ่นพี่คนนั้นก็คือ Bill Finger นะครับ Bill Finger พอเห็นดีไซน์แรกของ Batman เนี่ยเขาก็ไม่ชอบครับ เขามองว่ามันก็ไม่ต่างอะไรกับซูเปอร์แมนเลยนะ ทีนี้เนี่ยเขาเลยคิดว่าน่าจะใส่ความเป็นมนุษย์ลงไปมากกว่าที่จะเป็นฮีโร่เหนือมนุษย์นะครับ นั่นคือเขาใส่ตอนนั้นมีฮีโร่ดังๆที่เป็นแนว pulp fiction นะครับ ก็อย่างเช่น The Shadow นะครับ ซึ่งต่อสู้กับอาชญากรด้วยเงานะครับ แบบแบบว่าที่แบบโจรไม่สามารถมองเห็นเขาได้ อย่างที่สองคือ Doc Savage นะครับ Doc Savage ก็ออกแนวเป็นแบบคนรูปหล่อฉลาดมีไหวพริบนะครับ และอีกอย่างหนึ่งเขามองว่า Batman เนี่ยน่าจะเป็นนักสืบด้วย เขาใส่ความเป็นเชอร์ล็อกโฮมลงไปด้วยนะครับ ทีนี้เขาก็ดีไซน์ออกมาว่าไอ้หน้ากากโดมิโนเนี่ยควรจะเปลี่ยนนะ มาเป็นหมวกค้างคาวแบบนี้อ่าฮะแล้ว Bill Finger ก็ออกแบบมาเป็นอย่างที่เราเห็นทุกวันนี้นะครับ ก็เป็น Batman ในแบบนี้ ซึ่งเขาบอกว่า by Bob Kane เนี่ยไม่ใช่ Bob Kane คนเดียวนะครับ ต้องมี Bill Finger ด้วย Batman ปรากฏตัวครั้งแรกนะครับ ในเล่ม Detective Comics ยี่สิบเจ็ด นะครับ โดยในตอนแรกที่เขาปรากฏเนี่ยในชื่อว่า The Case of Chemical Syndicate นะครับ ในตอนแรกที่ปรากฏตัวเนี่ยเขายังไม่เล่าว่าความเป็นมาของ Batman เป็นยังไงนะครับ โดยเขาเล่าแค่ว่ามีคดีฆาตกรรมเกิดขึ้นครับระหว่างหุ้นส่วนในโรงงานเคมีนะครับ แล้ว Batman ก็ไปสืบ แล้ว Batman ก็ปรากฏตัวมา แล้วก็ปราบโจรแล้วในหน้าสุดท้ายก็มาเฉลยว่าบรูซเวนมหาเศรษฐีที่คุยกับผู้บัญชาการกอร์ดอนในหน้าแรกๆเนี่ยก็คือ Batman นั่นเอง ก็อยู่ตรงหน้ากันแล้วนะครับสำหรับกล่อง Batman by Bob Kane seventy-five Anniversary Art เอฟ เอ็กซ์ Plus Statue Commemorative Limited Edition นะครับ โดย Kotobukiya ผมก็ได้มาจากงาน Comic Con ที่โตลอนโตนะครับ ฝากพี่ชายที่แสนดีของจาก Comic หกสิบหก ซื้อมาให้ นะ ด้านข้างครับก็มีโลโก้ชัดเจนว่า เจ็ดสิบห้า ปี Batman นะครับ แล้วก็ค่อนข้างเด่นชัดคือ by Bob Kane ด้านหลังก็มี ภาพวาดของ Bob Kane นะครับ ที่วาด Batman ในช่วงตอนแรกที่เขาปรากฏตัว ตรงนี้ก็มีเขียนรายละเอียดบอกว่า ของเล่นนี้เหมาะสำหรับเด็กที่มีอายุมากกว่า สิบสี่ ปีขึ้นไปนะครับ โอเค กล่องคร่าวๆก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อืม โอเค เดี๋ยวต่อไปเรามาดูด้านในกันครับ และเมื่อเราแกะกล่องออกมานะครับ ก็จะเจอกับหุ่น Batman นะครับ แล้วก็ฐานตั้งมีแค่สองอย่างนี้เท่านั้นนะครับ โดยความสูงของตัวหุ่นเนี่ยอยู่ที่ประมาณ เจ็ด นิ้ว นะ ดีไซน์ค่อนข้างออกจากแนวคลาสสิก และให้มันเหมือนกับที่ Bill Finger ออกแบบไว้มากที่สุดนะครับ แต่สิ่งที่ แต่สิ่งที่ผมไม่ค่อยโอเคเลยคือว่าผ้าคลุมนะครับ มันปกปิดร่างกาย Batman ไปซะหมด จนเหลือโผล่มาแค่ตัวสัญลักษณ์ค้างคาว นะฮะ ซึ่งเอกลักษณ์ของตัวละครเนี่ยครับ ก็คือหมวกค้างคาวที่ออกเป็นแนวเฉียงคล้ายๆค้างคาวจริงๆนะ แล้วก็อีกสองอย่างก็คือถุงมือครับ ถุงมือสีม่วงของเขา แล้วก็เข็มขัดที่มีหัวเข็มขัดที่ใหญ่มาก อย่างเช่นใน รูปนี้ครับ นะ เราก็จะเห็นว่า มันไม่เหมือนกันนะ คือเหมือนเขาพยายามทำให้มันมายืนท่าเดียวกันแหละ แต่เขาเล่นเอาผ้าคลุมมาปิดซะหมดเลย นะครับ ต่อมาครับ สิ่งที่ผิดหวังอันที่สองครับ คือเมื่อเรา เปิดตรงนี้ขึ้นมาครับ มันตันครับ ตอนแรกผมนึกว่าโอเคนะ ไม่เป็นไร มันปิดไม่เป็นไร แต่ว่าข้างในมันอาจจะมีอะไรบ้างนะ มันไม่มีอะไรเลยครับ ดูครับ มันตันทื่อๆอย่างนี้เลยครับ โอเคครับ ส่วนฐานเนี่ยครับ มันก็จะไม่มีตัว ตัวตั้งแบบฟิกนะ มันจะเป็นแม่เหล็กนะครับ ซึ่งเราสามารถ ดีดีตรงที่ว่าเราสามารถจัดท่าจัดทางมันให้มันยืนตรงไหนก็ได้นะที่มันมีแม่เหล็ก คือถ้าเกิดมี Batman New ห้าสิบสอง นะครับ New ห้าสิบสอง อาร์ เอฟ เอ็กซ์ เนี่ยมายืนคู่กันเนี่ย ผมว่าสวยเลยแหละ นะครับ ถ้าถามว่าชอบไหมก็ชอบนะครับเสียอย่างเดียวคือว่าไอเอกลักษณ์ของมันเนี่ยมัน อย่างเช่นถุงมือสีม่วงเนี่ยครับ มันไม่มีอ่ะก็เลยเสียดายนิดนึง แต่ก็ถือว่าเขาทำมาเพื่อฉลอง เจ็ดสิบห้า ปี Batman นะครับถ้าเกิดเป็นแฟน Batman มีเก็บไว้ก็ถือว่า ถือว่าคุ้มค่าครับ และแน่นอนว่ามันเป็นหุ่นหุ่นแบบตั้งโชว์นะครับมันก็จะไม่มีจุดขยับนะครับ ถ้าให้คะแนนนะครับตัวนี้นะครับ ก็จะอยู่ที่ เต็มห้า ผมให้ สามจุดห้า <laughs> อือฮึ ประมาณนั้นครับ แล้วอย่าลืม subscribe DC Universe Club ที วี ได้ที่นี่ครับและเยี่ยมชม Facebook ของเราได้ที่นี่